เฮ้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Raykuzaki ครับ
วันนี้เรามีช่วงใหม่ที่เราจะมาเปิดตัวให้เพื่อนๆรับชมกันครับ ช่วงนั้นก็คือ
ช่วง
Home Room Home
Home Room Home
เล
เล่
่
ช่วงนี้เป็นช่วงอะไรครับ
อ่ะช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับก็จะเป็น Go Fest Global นะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมที่เล่นได้ทั่วโลกเลย แต่ว่าต้องซื้อตั๋วราคาประมาณ สามร้อย บาทนะครับวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าจริงๆอ่ะมันมันคุ้มป่ะเวลาที่เราจะซื้อตั๋วเล่นอีเวนต์ครั้งเนี้ยคิดว่าคุ้มไหม
ต้องบอกว่าความคุ้มแต่คนไม่เท่ากัน แต่จริงๆจริงๆส่วนตัวนะครับมองว่ายังไงมันมันก็คุ้มแหละ
ใช่ใช่
เพราะมันจะมีเหมือนบางอย่างเพิ่มมาอย่างเช่นเรื่องบัตรตีบอสเรื่องของ rate shiny เรื่องของมอนพิเศษหรือมอนทวีปที่จะออกมาให้จับอะไรเงี้ยครับก็ก็คิดว่าคุ้มนะเพราะจริงๆปีหนึ่งมีครั้งเดียวด้วย
ใช
ใช่เป็น
่
นะครับ
อีเวนต์ใหญ่ปีหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วก็อีเวนต์เนี้ยมันมี สอง วันก็คือเป็นวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า อ่าของเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
อ่าก็คือเดือนนี้แหละ
ใช่ ซึ่งมันก็จะมีโปเกมอนตัวใหม่ๆออกมาเป็น shiny ด้วย จะเป็นมีคาบิง shiny แล้วก็เป็นมังกรน้ำแข็ง
อืม
shiny ด้วย แล้วก็รวมถึงถ้าเกิดคนซื้อตั๋วเนี่ย ก็จะได้มอนมายาอีกตัวหนึ่ง volcanion นะครับใช่เป็นตัวใหม่เลย
อ่าเพิ่งเปิดตัวใหม่เลย
volcanion เหมือนกับเป็นตัวที่ตีแรงเหมือนกันนะ แต่ก็คือมันได้ตัวเดียวเลยอ่ะเออหนึ่ง ไอ ดี ได้หนึ่งตัว
หนึ่งตัวอ่า
ซึ่งก็ต้องลุ้นว่า ไอ วี จะเป็นยังไง ซึ่งบางคนก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่ดวง
ใช่ครับ ใช่แต่ว่าถ้าได้
ใช่
ไอ วี ไม่ดีเนี่ย
ทำไง
รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะมีบางอย่างที่จะเข้ามาในอีเวนต์นี้ด้วย
เหรอพี่
ใช่ใช่
เรียกว่าเป็นฝาครับเป็นฝาเงินกับฝา
ใช่เป็นเป็น
อ่
ทองเดี๋ยว
ฝาอ่ะตอนนี้
า
เดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนมัน
น่าสนใจป่ะอืม
เป็นยังไง
ใช่ ก็เริ่มจากฝาทอง
ฝาทองก่อน
อ่าฝาทองก่อน
อ่ะฝาทองก่อน ซึ่งมันก็ต้องซื้อตั๋วเหมือนกันค่อนค่อนข้างราคาสูงเหมือนกันเนาะตีเป็นเงินไทยประมาณ
น่าจะหกร้อยกว่าหกร้อย
ห้าประมาณหกร้อยหก
ประมาณนั้น
หกร้อยโดยประมาณนะครับ
ร้อยบาท ใช่ มันก็มันมีอะไรมั่ง
ฝาทองเนี่ยมันจะช่วยให้เหมือนเราสามารถอัพค่าพลังของมอนเราก็จะเป็นตั้งแต่ ไอ วี ศูนย์นะครับเป็น Attack หรือเป็น
แท็ก
Def หรือเป็น เอช พี นะครับเป็นเลือดเนี่
เอพี
อ่า
ยสามารถอัพค่าทั้งสามค่าได้หมดเลยจากศูนย์ไปถึงสุดได้เลย
เป็น สิบห้าใช่เต็มสิบ
สุดห้าอ่า
และก็เรามีเวลาทำภารกิจเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าวัน
ห้า
ห้า
นะครับ
หรือ
ห้าวัน
แต่
หนึ่งปีนั่นเองมีเวลาทำหนึ่งปี
ใช
ใช่
เล่ย
แต่เรายิ่งเลือกตัวที่มอน ไอ วี ต่ำๆเนี่ยมาทำนะครับตัวภารกิจของเราเนี่ยก็จะยิ่งยากขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราควรเลือกดีว่าเราอ่ะอยากทำตัวไหนอันนี้ขึ้นกับความชอบแต่ละคนเลยนะว่าอยากทำอะไรบางคนก็อาจจะเลือกมอนที่เป็นมายาเพราะว่ามองว่าเฮ้ยมันเทรดไม่ได้มันมันไม่มีโอกาสตีเพิ่มมาได้ด้วยหนึ่งคนมีตัวเดียวเนี่ยครับ
ใช่ ใช่
บางคนอาจจะเลือกใช้นี่ที่เราชอบก็ได้
อืม
ใช่ขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นด้วย เพราะบางคนอ่ะไป พี วี พี ก็จะเลือกตัวที่ พี วี พี ไว้ใช้ใช่ส่วนบางคนก็ไม่ พี วี พี นะ ก็แบบตีบอสตียิมธรรมดาอย่างเงี้ยก็จะเลือกแต่ม่อนในตำนานก็ได้ที่
อืม
เอาไว้ใช้งานจริงๆ ก็จะดีกว่า แล้วแต่การเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แล้วแต่ด้วย
ใช่เพราะบางอย่างบางคนเนี่ยอาจจะตีบอสบางตัวมาเยอะมากไม่ได้ร้อยเลย
ดวงไม่มี
ใช่ เทรดเทรดกับเพื่อนก็ไม่ได้ร้อย
คือแบบเอาวะ
ก็ดวงไม่มีอีก
สักที ใช่
อาจจะมา
เราก็หา
รอบนี้แหละ
shiny ตัวหนึ่งสวยๆอ่ะแบบบางคนมีฉากหลังด้วย
อ่า อ่า
ก็อัพเป็น ไอ วี ร้อยได้เลยแบบเท่ๆเลยก็ได้เหมือนกัน
แล้วก็เราฝากเงินนะครับ
ฝาเงิน
ฝาเงินตอนนี้เหมือนกับว่าเพิ่มได้แค่
หนึ่งอย่าง
หนึ่ง
หนึ่งอย่าง
แล้วก็หนึ่งขีดด้วยหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งขีดหนึ่ง
หนึ่งขีด
ขีดด้วย
ช่องใช่
ด้วย
ก็คือต้องถ้าอยากได้ร้อยเนี่ยต้องเอาตัวที่ ไอ วี เก้าแปดมาทำถึงจะได้ร้อยนะครับแต่เลือกได้แค่ช่องเดียวแล้วว่าจะแบบช่อง
เก้าแปด
Attack Def หรือเลือดนี่ขึ้นกับเราเลยอยู่
ขึ้นก็ยาว
อ่าใช่
ที่ว่าเอาตัวไหน
แล้ว
อืม
มาทำ
ก็ซึ่งซึ่งฝาเงินเนี้ยเหมือนกับว่าทุกคนได้หมดเลยเนาะใช่
ทุกคนได้หมดเลย
ได้หมดอืม
ได้หมดเป็นเป็นของฟรี ทุกคนได้หมดเลย
อันนี้คือข่าวหลังไมค์ที่ไปอ่านอ่านมานะ
อ่าใช่
อ่านมา
อาจจะแบบมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงบ้างแต่
ก็เดี๋ยวรอ
รอดูอัปเดต
เดี๋ยวเราจากข่าวมาเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้
ใช่ก็คือณณตอนที่เราอัดตอนนี้มันยังไม่มี Official นะครับ
ใช่
ใช่
อ่าก็ต้องต้องรอ Official อีกทีนึง
แล้วถ้าถ้าเราจะเล่น Go Fest เนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
เตรียมตัวอะไรบ้างดี
อ่ะอันดับแรกเลย ซื้อตั๋ว
ซื้อตั๋ว
อ่ะซื้อเสร็จแล้วปุ๊บ กระเป๋ามอนนะครับต้องมีเยอะมากแนะนำว่าห้าร้อย up หรือ หนึ่งพัน ไปเลย หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพัน
ใช่
ช่องเลยจะดีที่สุด และต่อมาก็คือบัตรตีบอส
บัตรตีบอสอันสำคัญมาก
สำคัญมาก เพราะว่ารอบนี้จะมีบอสสองตัวที่น่าตีนะก็คือ zacian กับ zamazenta มาหรือมาโลกับหมาดาบนั่นเอง
อ่า มาโลมาดาบ
ใช่ซึ่งวันเสาร์จะปล่อยมาโลวันอาทิตย์ปล่อยหมาดาบ นะครับสองวันปล่อยไม่ไม่คนละตัวกัน
ไม่ คนละตัว
ใช่แล้วเราก็ต้องตีเยอะๆเพื่อเก็บพลังงานเอามาเอามาแปลงเปลี่ยนฟอร์มแปลงร่าง
อืม
ตัวละ หนึ่งพัน นะถึงจะโวเปลี่ยนร่างได้
อ่าพลังงานหนึ่งพัน ใช่ใช่ซึ่งอาจจะต้องตีน่าจะเป็นสิบ
กี่ตัวครับประมาณ
เป็นสิบสิบตัวอยู่นะ
อย่างต่ำนะสิบไปคิดว่าอย่าง
สิบตัว
ใช่ใช่
น่าสิบตัวอย่างต่ำ
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะใช่
ใช่ครับ เพราะจริงๆต้องบอก
อืม
Go Fest ที่รอบ Global ยังไม่เริ่มนะแต่ว่าบางคนเนี่ยได้ไปแจมอีเวนท์ที่อย่างเป็นโอซาก้า
อ่าที่โอซาก้าหรือ
โอซาก้า
เอย
ปารีส
ใช่
อ่า
หรือว่าที่อเมริกานิวเจอร์ซีย์ใช่ก็จะมีตัวไว้ใช้งานก่อนใครเพื่อน
เขาได้โวก่อนแล้ว แต่เขาได้โวแค่หนึ่งตัวนะเพราะมันมาจาก quest ที่ให้พลังงานหิน
ใช่
หนึ่งพัน เลยก็โวเปลี่ยนร่างได้ก่อนนะ
ใช่
ใช่
ส่วนส่วนส่วนรอบทั่วโลกเนี่ยสายฟรีก็เล่นได้นะ
ครับแต่ทั่วโลกเดี๋ยวรอพร้อมกัน
เล่นได้เหมือนกัน
เต้นได้ใช่
ใช่ได้พลังงานเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ซื้อตั๋วเนี่ยเอ่อก็จะมีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นมามากมากกว่าสายฟรีแล้วก็นอกนอกจากบอสอ่ะมันก็จะมีพวก
สิ่งที่สิ่งที่พิเศษ อืม
costume ด้วย
คอสตูมด้วย
อย่างเช่น pikachu ใส่หมวกซึ่งเกิดมาเป็นเป็นบอสให้ตีก็รวมถึงตัวฟาลิงอ่ะ costume เป็นรถไฟอ่ะอันนี้ก็สวยดีใช่น่ารักคนที่แบบล่า
น่ารักอยู่น่ารักอยู่
shiny อะไรเงี้ยก็ต้องตีตีบอสหา shiny นอกจากนั้นนะครับ ในช่วง Go Fest เนี่ยก็จะแบ่งเวลาเป็นสี่ช่วงซึ่งสี่ช่วงเนี้ยมันก็จะแค่แบบหนึ่งชั่วโมงนะวนมาสี่ชั่วโมง
อ่ะ
ใช่สี่ชั่วโมงนี้ก็จะวนททีละช่วงทีละช่วงเลยซึ่งแต่ละช่วงเนี่ยโปเกมอนที่ออกมาก็จะไม่เหมือนกัน
แตกต่าง
ใช่แตกต่างกันซึ่งมันก็จะออกมาเป็นม่อนป่าแล้วก็น้ำหอมด้วยซึ่งรอบนี้เราก็ต้องเปิดน้ำหอมทั้งวันเลยใช่เพราะว่าม่อนที่ออกจากน้ำหอมมามันจะเป็นม่อนพิเศษทั้งนั้นเลยรวมถึงมันมีอันโนนด้วย
น้ำหอมใช่ อาโนนี่แหละ
อันโนนก็จะเป็นตัว S H อ่าตัวตัวชิลที่แปลว่าโล่อะครับใช่แล้วก็ซอสที่แปลว่าดาบอ่าทั้งหมดเลยออกมานะสลับช่วงกันเสาร์กับอาทิตย์คนที่ซื้อตั๋วเนี่ยก็จะมีม่อนพิเศษออกมาด้วยอย่างเช่นเป็นม่อนทวีปนะก็คือเป็นเต่าซึ่งประเทศไทยมีอยู่แล้วไอเต่าไฟแล้วก็มีแพะภูเขาด้วย
อ๋อ มันทวีป
จากนั้นก็มีกระรอกกระรอกสีขาวสวยมากเลยตัวนี้แล้วก็รวมรวมถึงมีอีกตัวสุดท้ายนี่คือเป็นเป็นกุญแจ
กุญแจ
ตัวกุญแจซึ่งปกติมันจะอยู่ยุโรปแต่ซึ่งรอบนี้มันก็มาในรอบ global ด้วยซึ่งน่าเก็บมากๆเลย
มีหลายตัว
คนที่ซื้อคนที่ซื้อตั๋วเนี่ยจะมีโอกาสได้ ใช่
และแพะภูเขาก็เพิ่งปล่อย shiny ด้วย
อ่าใช่มีมี
แต่บาง
อ่า
shiny ด้วย
คนก็ได้ไปก่อนตอนที่ไปเล่น Go Fest ที่โอซาก้าหรือที่อื่นนะครับแต่รอบนี้ใจรบ
ใช่ใช่ ใช่
global ได้มาจับพร้อมกันว่าใครจะได้ shiny บ้าง
ใช่ต้องมาล
ต้องบอกว่าหายากมาก
ุ้ นกัน
เป็นตัวหายาก
หายากมากแล้วก็มีอีกตัวนึงด้วยที่เพิ่งปล่อย shiny คือคาบิง
ตัวอะไรนะ อ่ะคาบิง
คาบิง
คาบิงอีกตัวนะครับ
ใช่
เออ
อันนี้หลายคนก็ตามหา shiny อยู่
เป็นตัวแร่มันมันสุเป็นตัวแร่แร่มากๆเลยแล้วก็สวยมันเป็นตัวสวยอ่ะแบบ
อยากได้กัน สวย
ใช่ครับเป็นตัวเป็นตัวแรครับ
สีฟ้าฟ้าฟ้า แร่มาก
แล้วก็ช่องเราในวันนี้นะครับที่เป็นช่อง Homeroom HomeRay นะครับเราก็เหมือนอยากจะจัดเหมือนเป็นการ แนะนำหรือว่า spoil อีเวนต์ล่วงหน้าให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้ว่าเอ๊ะเดือนนี้หรือใกล้ๆจะถึงเนี่ยมีอีเวนต์อะไรแล้วก็เราจะได้เหมือนเตรียมตัวกันแล้วก็
แนะนำ เตรียมตัวก่อน
มาเล่นด้วยกันได้นะครับมาแจมด้วยกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเจอคลิป Home Home Day เนี่ยในทุกๆเดือนเลยเราก็จะมีถ่ายประจำให้เพื่อนๆได้มาดูกันได้มาชมกันว่า
อ่า
เดือนนี้หรือเดือนหน้าเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างให้เราได้มาลุ้นให้เรามาแจมมาเล่นด้วยกันได้เต็มตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าหมาโลกกับหมาดาบเนี่ยมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งด้วย
น่ะ
อ่า
คือคือมันเอาไปตีเสา
คือ
Dynamax กับ Gigamax ได้ด้วย
ไดนาแม็กอ่าใช่ใช่
นี่พิเศษ
ซึ่งปกติบอสทั่วไปอ่ะ
พิเศษมาก
ทำใช่
ตีไม่ได้ต้องเป็นบอส Dynamax แต่ตัวถ้าหมาโลกหมาดาบเนี่ยใช้ได้และเดี๋ยวเราจะได้เห็นในคลิปนะครับว่าเจ้าสองหมาเนี่ยมันใช้งานดีไม่ดียังไงเดี๋ยวเราดูคลิปนะครับ
ใช่ อ่ะต่อไป
วันนี้เรามีช่วงพิเศษอีกเพิ่มอีกหนึ่งช่วงครับ ก็คือเราจะมีแขกพิเศษคนหนึ่งครับ เราเชิญเขาเลยได้ไหม
ใช่ซึ่งเป็นน้องที่มาเล่นกับกลุ่มเราประจำเลย
ได้ครับ
มาจำเลย
ใช่ใช่อ่ะยินดีต้อนรับน้องแบงค์นะคร
ขอเชิญได้ไหม เขาครับตบมือ
ับเย่อ่ะมายืนตรงนี้เลยมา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 
อ่ะ
อ่าแนะแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไร
เอ แนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับชื่อแบงค์ครับ
มาเล่นกับกลุ่มเราประจำเลยเนาะ
ใช
ใช่
่
ใช่แบบบางทีก็มาจามจุลีบ้างสยามบ้างมา
กิจกรรม
บ้าง
เล่นกันมาแจมกับเราได้กันบ่อยๆ
หลายที่อยู่
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ Go Fest ก็ไปด้วยกันใช่ไหมครับ
ไปด้วยกัน
อ่า
ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกว่าเราจะมีหมาโลกกับหมาดาบเข้ามาให้ตีอยากถามน้องแบงค์ครับว่าเจ้าสองหมาเนี่ยในส่วนตัวแหละน้องแบงค์ชอบตัวไหนมากกว่าแล้วทำไมถึงชอบตัวเนี้ย
ตัวไหนมากกัน
ชอบตัวหมาดาบมากกว่าครับ
อ่าทำไมครับ
เพราะว่าเป็นคนที่ชอบสะสมโปเกมอน ซี พี เยอะ
อ
ซี พี เยอะอ่าใช่เพราะว่า
ื ม
เพราะว่า
มาดา
ตอนนี้ซี พีสูงสุดของเกมตอนนี้เลย
ตอนนี้สูงมากเลยใช่สูงที่สุดเลย
ใช่
ใช่เท่าไหร่นะห้าพัน
ๆห้าพันหกร้อย
ห้าพันหกร้อยกว่ากว่าสูงมาก
ห้าพันกว่าๆเลยซึ่งสูงสุดในเกมกว่าทุกตัวเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันพาไปตี Dynamax Gigamax ได้ด้วยแล้วก็ตอนอัพอัพค่า Attack ครับมันไม่ต้องใช้พลังของ Power Spot สามารถใช้ Dust อย่างเดียวเลย Dust กับ Candy นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียพลัง Power Spot หกร้อย แปดร้อยนี่ครับอัพไปได้ด้วย Dust อย่างเดียว
ใช่ซึ่ง ซี พี สูงสุดก็คือ ห้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า นะอันนี้คือสูงสุดที่ยังไม่
เยอะมาก
boost นะครับเยอะที่สุดในเกมตอนนี้ละแล้วก็ถือว่าตีแรงตีแรงกว่ามาโล่ด้วยแต่มาโล่จะดีกว่าก็คือถึกกว่านั่นเองจะสลับกัน
อืม อ่า
นอกจากเตรียมตัวเรื่องตีบอสเรื่องเล่น Go Fest แล้วเนี่ย
ครับ
อย่างที่เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีฝาทั้งฝาเงินฝาทองเข้ามาเนี่ย
อืม
น้องแบงค์มีมอนในใจยังว่าเอ๊ะจะเอาเจ้าฝาเนี่ยไปใช้กับตัวไหน
อ่า อ่าฝาทองอ่ะฝา
ใช้ตัวอะไร
อ่า
ทองถ้าเป็นฝาทองจะใช้กับตัวอะไร
มีในใจอยู่สองตัวครับ
สองตัว
ว่าถ้าสมมติในกิจกรรมเนี่ยหมาดาบเนี่ยไม่ได้ shiny ร้อยเนี่ยก็จะเอาไปใช้กับหมาดาบ
อ่า อ่า
อื
อ่า
โอเค
ม
แต่ถ้าสมมติว่าได้เนี่ยก็จะเอาไปใช้กับเรควาซ่า shiny lucky แทน
อ่
โอ้
อ่า
าโอเคเลย
โห
เพราะว่าติด
สวยสวยงามมาก
สวย
ติดอยู่ติดเหลือเก้าสามอยู่
<laughs> อ๋อเพราะว่าเรควาซ่ายังไม่มีรอยใช่ไหมครับอ๋อโอเ
ยังไม่มีร้อยแต่อีกสองตัว
ยังไม่มีร้อยเหมือนกันครับ
ค <laughs>
แต่อย่างที่บอกครับว่าเรื่องของฝาเนี่ยมันอยู่ขึ้นกับความชอบของเราเลยว่าเราอ่ะ
จะใช้กับตัวอะไร
ชอบแบบไหนอย่างอย่างน้องแบงก์ก็บอกว่าผมอยากเนี่ยเอาเรื่องหมาหรือเรควอซ่าเนี่ยไปให้มันเต็มร้อยให้สุดเพราะผมชอบอย่างเงี้ย
ใช
บางค่นบอกว่าเราสาย
อืม
พี วี พี อ่ะอยากไปใช้กับตัวที่ พี วี พี เก่งๆอะไรเงี้ยครับซึ่งขึ้นกับเราแหละว่าเราใช้ไหนซึ่งเข้าใจว่าคนที่มีฝาทองเนี่ยตอนนี้มันจะเปิดขายวันแรกคือวันที่ยี่สิบสามนะครับ แล้วก็ถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราจะมีเวลาใช้ถึงวันที่ หก กรกฎาคมนั่นหมายความว่าหลังจากจบ Go Fest เนี่ย
ต้องรีบใช้เลย
ก็มีเวลาอีกนิดนึง
อ่
ใช
ว่าจะใช้อย่างนี้คิด
่ต้องรีบ
า
ก่อนก็ได้บางทีตีบอสสด
ใช้
Go Fest เนี่ยอาจได้ร้อย shiny ก็ได้
ใช
ใช่
อะ
่
ยัง
ก็ได้ไปใช้อีกตัวหนึ่ง
ไรก็เกิดขึ้นได้
ยังยังมีเวลานิดนึงในการตัดสินใจใช่
ตัดสินใจตัดสินใจ
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าใน Go Fest รอบนี้ครับใครจะได้ร้อย shiny บ้าง
อ่า
และมันมีฉากหลังด้วยนะครับ
<laughs> เออ
ฉากหลัง
ฉากหลังรอบ global ใช่ใช่
ใครๆก็อยากได้กันเนาะถ้าคลิปนี้นะฮะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยกันนะฮะชอบคอนเทนต์ช่องนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย